สวัสดีครับมาพบกับ Boo อีกแล้วนะครับในการพยากรณ์ดวง ประจำเดือนพฤศจิกายน 2559 นะครับ ในราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตในราศีมังกรนะครับ โดยลักษณะทั่วไปของชาวราศีมังกรช่วงนี้นะครับ ท่านอาจจะมีความเอาแต่ใจหรือว่ามีการโมโห มีความเอาแต่ใจมากขึ้นนะครับทำอะไรใช้แต่อารมณ์มากขึ้น มีจิตใจที่ค่อนข้างบ้าบิ่นได้ในระยะนี้นะครับ และท่านอาจมีความขยันมากขึ้นมีความอุตสาหะมุมานะมากขึ้น ทำอะไรนะครับก็มีความขยันมากขึ้นระมัดระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจาให้มากนะครับในช่วงนี้เพราะท่านอาจเกิดความเสียหายในเรื่องของการพูดจานะครับ ก็อาจมีเรื่องของคดีความนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาให้มากนะครับ หรือการใช้สติในการไตร่ตรองให้มากขึ้นนะครับ เพราะท่านเอา อารมณ์เป็นที่ตั้งแล้วจะทำให้เกิดความเสียหายได้มากนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับ ลักษณะการงานของชาวราศีมังกรช่วงนี้นะครับ การงานของท่านอาจมีอรินะครับหรือว่าความยุ่งยากอุปสรรคในเรื่องของการทำงานนะครับ บางทีอาจต้องไปแก้ไขในเรื่องของงานที่ผ่านมาแล้วนะครับมีความเหนื่อยยากลำบากนะครับ ในช่วงของระยะแรกๆนะครับและอาจจะเกิดขึ้น มีข้อขัดแย้ง หรืออุปสรรคนะครับที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดหรือว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองมากนะครับ และทำให้ท่านอาจเกิดความเครียดนะครับแล้วก็อาจใช้อารมณ์นะครับหรือว่ามีความโมโหมากขึ้น ไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหุ้นส่วนกิจการนะครับของท่านอาจมีปัญหาที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือว่า มีเรื่องของการงานที่อาจจะเกิดความเสียหายที่ต้องแก้ไขนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในเรื่องของการงานนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับด้วยสติปัญญาแล้วก็ชาวปัญญาของท่านนะครับสามารถแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีครับ ยังไงก็อยากจะให้ท่านใช้สติปัญญานะครับในการแก้ไขปัญหาและท่านจะแก้ไขปัญหานั้นลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ สภาพการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ท่านยังถือว่าผ่อนคลายไปได้บ้างนะครับ การเงินก็ค่อนข้างมีรายรับรายจ่ายนะครับที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับมีรายรับมากขึ้น แต่ยังอยู่ในสภาพของความฝืดเคืองอยู่บ้างนะครับแต่ยังไงรายได้ของท่านก็ยังทำให้ท่าน หาได้จากการทำงานนะครับอย่างหนักหน่วงนะครับหรือว่าอย่างอุตสาหะของท่านในความอุตสาหะของท่านทำให้ท่านมีรายได้นะครับเข้ามา พอที่จะมาจุนเจือนะครับในช่วงของเดือนนี้ได้นะครับ และขอให้ท่านควบคุมการใช้จ่ายของท่านให้มากขึ้นนะครับเพื่อ ให้มีเงินนะครับ หมุนได้คล่องขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการเงินนะครับ หรือว่าบางทีท่านอาจจะต้องแก้ไขในเรื่องของการเงินนะครับการใช้เงินนะครับยังไงก็ขอให้มีสติมากขึ้นแล้วก็คิดให้รอบคอบขึ้นนะครับตริตรองนะครับ ในเรื่องของการเงินมากขึ้นในช่วงของเดือนนี้นะครับไม่งั้นท่านอาจจะเกิดความช็อต เงินได้สูงนะครับ ช่วงเกณฑ์ความรักของชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับ ความรักของท่าน อาจจะคลุมเครือหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีความเอาแต่ใจนะครับการใช้อารมณ์มากขึ้นงอนกันได้นะครับแล้วก็อาจจะมีความรัก ที่มีความคิดที่ไม่ลงตัวกันนะครับมีความเครียดเก็บกดกดดันนะครับในใจของท่านนะครับ แล้วก็คนรักของท่านก็อาจจะมีการ พ่อแง่แม่งอนมากขึ้นนะครับ อาจจะมีความงอนเอาแต่ใจมากขึ้นน้อยใจมากขึ้นนะครับขี้งอนเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์มากขึ้น อาจทำให้มีปากเสียงกันได้นะครับทำให้ความรักของท่าน มีปัญหาหรือสะดุดลงได้นะครับ ด้วยการไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันได้ แต่ถ้าเราใช้ วิกฤตตัวนี้มาเสริมสร้างในการทำบุญสร้างกุศลร่วมกันก็จะถือว่าดีเป็นการส่งเสริมในเรื่องของความรักนะครับให้มีความ รักที่ยั่งยืนแล้วก็ยาวนานมากขึ้นนะครับ เกณฑ์โชคลาภของชาวราศีมังกรช่วงนี้นะครับท่านจะมีโชคลาภจากบุตรบริวารนะครับจะนำพาความ สุขแล้วก็โชคลาภมาให้มีความเจริญมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนนะครับในการทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ยังส่งเสริมและอุปถัมภ์มากขึ้นนะครับ